ถึงแล้ววัดพระพุทธบาทชนแดนหลวงพ่อทบธรรมปัญโย ตำบลชนแดน อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ บรรยากาศยามเย็น ร่มรื่น บริเวณวัด มีรูปเหมือนหลวงพ่อทบชนแดน องค์ใหญ่ ประดิษฐานอยู่ ใครมีโอกาสมากราบนมัสการได้ ที่วัด พระพุทธบาทชนแดนแห่งนี้